กราบสบายดีสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องทูนคือเก่าจ้าพี่น้อง มาพี่น้อง มากินข้าวเย็นกันมื้อนี้เนาะจ้าพี่น้อง กินตำจ้าพี่น้อง ตำกุ้งใส่เล็บมือนางจ้าพี่น้อง แล้วก็มีวุ้นเส้นนำเนาะ ผักเต็มถาดคือเก่าจ้าพี่น้อง มาค่ะพี่น้อง กินสองคนพี่น้องคือเก่า ลงมือค่ะ ผักเฮาก็มีหลายอย่างพี่น้อง เพิ่มเติมคือมีมะเขือ เขือม่วงพี่น้อง อันนี้ผักหยังนะเอ้ย ผักเกษตรจ้ะ ผักกาดกรอบ ผักแก้ว ผักกาดแก้วก็มีจ้ะพี่น้อง โอ้ย หลายจ้ะพี่น้อง มา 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 มาพี่น้อง ยังบ่ได้กินก็งามจ้ะพี่น้อง กินแล้วแล้วก็บ่งามแล้วบัดนี้ <laughs> พี่น้อง ตำใส่เส้นข้าวเปียกเลยจ้ะพี่น้อง คือเก่าจ้ะพี่น้อง บอกพี่น้องว่าข้าวเปียกยังเหลือเนาะจ้ะ เลยว่าสิมาตำใส่อันนี้เลยจ้ะ คำแรกก็เผ็ดเลย ขออนุญาตเปิดเลยจ้ะพี่น้องเด้อ พี่น้อง เล็บมือนาง ผักเกษตร พากันกินแล้วรอบแรกแซ่บพี่น้อง รอบสองต้องมาเมนูนี้ โอ้โห เส้นมันนี่บ่ขาดเลยจ้ะ นี่ ติดกันคักจ้ะพี่น้อง โอ้โห เอามา คำใหญ่ๆ ไปเลย เล็บมือนางจ้ะพี่น้อง
ถึงเวลา
กินใส่ได้หลายแน่ จะได้หมดไวๆเนาะพี่น้อง หยิบทีละนิดก็บ่หมดจักเทื่อแล้ว มามามา นั่งข้างๆก็ได้
ไม่ใช่หรอก
อยากกินน้ำเลย เผ็ดคือเก่าจ้ะพี่น้อง พี่น้องคงอยากเห็นหน้าเอื้อยแล้วเนาะ บ่กล้าออกกล้องจ้ะพี่น้อง เพิ่นบ่กล้าออกกล้องนำ เพิ่นอาย <laughs> อันที่สองพี่น้อง ผักตก น้องหมาก็อยากกินน้ำพี่น้องเอ้ย อยากกินผัก กินไปยัง เอาละ กินให้หมดเลย ช่วยกันกิน อ่ะพี่น้อง สองมือกินเลียนกันเลยจ้ะพี่น้อง กินตำก็ได้ บ่ได้กินโดนจ้ะ นานๆ กินที เผ็ดบ่ <laughs> ใส่มือก่อนพี่น้อง โอ้ ชิ้นใหญ่ไปเนาะ อ่ะ ขออนุญาตอ้าปากกว้างๆ พี่น้อง เอาบ่ ผักแก่พี่น้อง กินบ่ได้ พอเหลือกุ้ง เหลือกุ้งกับอันนี้คนละอย่างละตอน เอาไหม เอาได้ โอเค ค่อยเอากุ้งเด้อ พี่น้องจ๋า คลิปกินน่ะ ตำมื้อนี้เนาะพี่น้อง ตำตีนไก่ ตำเล็บมือนาง แล้วก็ตำกุ้งเนาะจ้ะพี่น้อง ใส่วุ้น ใส่เส้นข้าวเปียกเนาะจ้ะพี่น้อง ก็จบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เด้อจ้ะพี่น้องเด้อ คลิปนี้ก็กล่าวคำว่าสบายดี สวัสดีค่ะ